สวัสดีค่ะพี่พี่ FC วันนี้เพลินกับกุ๊กที่ตุ๊กตามาค่ะ
แล้วได้อะไรมาคะ นี่ค่ะ
ได้อันนี้
อันนี้มันจุ่มได้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเปิดให้พี่ๆ FC ดูกันนะคะ มาใครจะเปิดก่อนคะ โอเค น้องเพลิร์นเปิดเลยค่ะ ไหนน้องเพลิร์นได้อะไรมาไหนโชว์ก่อน อันนี้เป็นคาบิบาร่าเหรอ โอเค ไหนลองดูซิ น้องเพลิร์นได้ตัวไหนนะ เอ้าฉีกก่อนเลยเหรอ ฉีกสองอันเลยเหรอ
เพื่อนๆพี่ๆช่วยกันลุ้นด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เปิดเลย ได้อะไรได้อะไรเอ้ย ได้ตัวอะไรอ่ะ ไหนหันหน้ามาให้ดูหน่อย เฮ้ย ชอบไหมคะ
ชอบ
งั้นอีกตัวหนึ่งค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักไหมคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นอะไรคะ คาบิบาร่าเหรอ เปิดให้เพื่อนๆ พี่ๆ ดูเลย
ไม่บอกนะ
หยิบออกมาเลยจ้า อุ๊ย <laughs> กระเด้งออกมาแล้ว ได้ตัวไหนคะ
ตรงนี้
ตัวไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ข้าวบีบ้ากินนม นี่
เฮ้ย คาปิบาร่า baby เหรอ
ใช่
โอเค ต่อไปตาใครคะ ตาเพลงค่ะพี่เพลง
แล้วก็เพลง
ไหนพี่เพลงได้ซองอะไรไหนดูซองก่อน โอเค อ่ะ พี่เพลงแกะเลย
นั่น ลูกมาเล่น มาเล่นตรงนี้แล้ว
ไหน <laughs> ได้ตัวเรา หัวขาดเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ได้อะไรอ่ะ
ไม่มีโรดี้
My Melody อันนี้ชอบไหม อันนี้ชอบไหม
หัวขาด
<laughs> หัวขาดเหรอ เมื่อกี้หัวขาดเลยเหรอ อ่ะ ต่ออีกตัวนึง อีกตัวนึง อันนี้เราได้มาจากการคีบตุ๊กตานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาค่ะ อุ๊ย อย่าบอกนะว่าได้เหมือนกันอะ อย่าบอกนะว่าได้เหมือนกันอะอ๋อไม่ใช่ อุ๊ย ได้คู่กันเลย อุ้ย น่ารักมากๆเลย
เขาเป็นฝาแฝดกันนี่
เขาเป็นฝาแฝดกัน ใช่ นี่ไง โอ้โห ได้คู่กันเลยอะ Little Twin โอเค เรามาแกะให้พี่ๆดูแล้วนะคะ
ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาเล่นกันพี่มาเล่นมาเล่น
<laughs>